ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาเล่นไฮโลนะครับนะ ผมจะมาเล่นไฮโล มาหารายได้เสริมจากไฮโลนะครับนะอ่าโดยการใช้สูตรไฮโลโอเคตัวนี้นะครับ อย่างแรกโจทย์สูตรกันไปก่อนเลยนะครับนะโจทย์สูตรกันไปก่อนสี่เปิดก่อนหน้านี้นะครับนะสี่รอบก่อนหน้านี้สูตรจะคำนวณให้เรานะครับขอขออนุญาตโจทย์สูตรกันไปก่อนครับสำหรับท่านไหนนะครับ อยากได้รายได้เสริมนะครับ อยากหาตังค์ใช้นะครับง่ายๆนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วคุณจะกระจ่างครับ ว่าทำยังไงถึงจะมีรายได้เสริม ถึงจะมีเงินใช้นะครับ บอกเลยดูคลิปนี้ให้จบนะครับนะ โอเค เปิดนี้ เปิดที่สี่สูตรเข้านะครับ เปิดนี้สูตรให้ไปที่ต่ำนะครับนะ สูตรบอกให้ไปที่ต่ำไปเลย สองพัน บาทนะครับ สูตรไฮโลโอเคตัวนี้นะครับเพิ่งคิดค้นขึ้นมานะครับนะ ความแม่นยำสูงมากเลยนะครับ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ครับการโจทย์สูตรนะครับข้างล่างนะครับ เราต้องจิ้มไปก่อนนะครับอ่ามาดูกันเปิดนี้นะครับสิบแต้มเปิดแรกมาเราบวกแล้วนะครับนะโอเคนะครับ เปิดแรกมาเราบวกนะครับนะอ่าเห็นไหมฮะง่ายๆนะครับ เล่นตามสูตรนะครับ สูตรให้ไปที่ต่ำไปต่ำโอเค เปิดนี้บวก สี่พัน บาทนะครับ สูตรให้ไปที่สูงไปสูงนะครับ โจทย์สูตรกันไปต่อเลย สูตรตัวนี้ความแม่นยำสูงมากเลยนะครับ เปิดนี้ให้ไปที่สูงนะครับเห็นไหมอัตราชนะสองรอบแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับโอเค เปิดนี้ให้ไปที่สูงจัดไปที่สูงครับ สูตรตัวนี้นะครับ ความแม่นยำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ อัตราชนะมากกว่าเสียแน่นอนนะครับ ผมบอกเลยอัตราชนะมากกว่าเสียแน่นอน เห็นไหมอ่าการดูสูตรนะครับ การดูนะครับ การดูสถิติดูตรงนี้นะครับ เปิดนี้นะครับ มาลุ้นกันครับ เปิดที่สองเราว่าไง โอเคนะครับ มาแบบนี้บวกแล้วนะครับ สิบสี่ นะครับ คูณสองด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ได้เด้งด้วยนะครับ คูณสองเด้ง เปิดนี้บวก หกพัน บาทเลยนะครับนะ อ่า ขออนุญาตจดสูตรกันไปก่อน นี่นะครับ หกพัน บาทครับ เล่นง่ายๆนะครับ เล่นไฮโลแทงขั้นต่ำสิบ บาทนะครับนะ เห็นไหมเข้ามาแล้วชนะนะครับ สามเปิดติดนะครับ เปิดนี้สูตรให้ไปที่ต่ำนะครับ สองพัน บาทเหมือนเดิมนะครับ ถ้าสูตรแพ้นะครับนะ เรายังได้กำไรนะครับนะ ถ้าสูตรแพ้เรายังได้กำไรนะครับ อ่า หารายได้เสริมง่ายๆนะครับ สำหรับท่านไหนที่เบื่อบาคาร่าแล้วนะครับนะ เบื่อบาคาร่าแล้วมาเล่นไฮโลได้นะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ในการหารายได้เสริมง่ายๆของเรานะครับนะ อ่า ง่ายๆเลยนะครับ มีเด้งด้วยนะครับนะ ถ้าโต๊ะเราได้คูณสามนะครับ โอเค เปิดนี้เราแพ้นะครับนะ เห็นไหมถ้าใครแทงสูงได้ได้คูณสองอีกนะครับ โอเค ขออนุญาตโจทย์สูตรกันไปก่อนนะครับ โอเค เปิดนี้สูตรให้ไปที่ต่ำนะครับ สูตรยังให้อยู่ที่ต่ำนะครับ เราขอ ผมขอทบไปเลย สี่พัน บาทนะครับ อ่า มา ขอทบไป สี่พัน บาทเลยนะครับ เห็นไหมชนะสามรอบนะครับ แพ้หนึ่งรอบยังไงก็ได้กำไรนะครับนะ เห็นไหมครับ เล่นมาเจ็ดไม้นะครับ โจทย์สูตรมาเจ็ดไม้ ชนะสามแพ้หนึ่งนะครับ อัตราชนะนะครับ ผมบอกเลยสูงแน่นอนนะครับ มาลุ้นกันครับ เปิดนี้ครับ เห็นไหมมีคุณมีคุณด้วยนะครับ ข้อดีของมันมีคุณด้วยนะครับ มีเด้งด้วยนะครับ โอเคนะ เปิดนี้มาเก้าแต้มแบบนี้บวกแน่นอนครับอ่า บวกแน่นอนครับ สี่พัน บาทนะครับ เห็นไหมครับ ได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรกลับคืนมานะครับนะ โอเค แปดพัน บาทนะครับ เปิดนี้นะครับนะอ่ามาโจทย์สูตรกันไปต่อ โจทย์สูตรไปเปิดนี้สูตรให้ไปที่สูงนะครับ ความแม่นยำเห็นไหมฮะสี่รอบแพ้หนึ่งรอบนะครับอ่าชนะสามนะครับ ไปที่สูงต่อ สามพัน บาทไปเลยนะครับ ยังไงกำไรเราก็ยังอยู่นะครับนะ ยังไงกำไรเราก็ยังมีนะครับ ง่ายๆนะครับ เมื่อก่อนนะผมเล่นไฮโลนะครับนะ ผมบอกตรงนี้เลย เล่นไฮโลผมเล่นยังไงก็ไม่ชนะนะครับนะ แทงสูงออกต่ำแทงต่ำออกสูงนะครับ จนผมมาเจอสูตรตัวนี้นะครับ สูตรตัวนี้นะครับ เป็นตัวช่วยของเราได้ดีมากเลยครับ โอเค เปิดนี้สูงบวกอีกแล้วนะครับนะ สูงอีกแล้ว สูงเปิดนี้บวกอีกแล้วนะครับ หกพัน บาทนะครับนะ เปิดนี้กำไรมาที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทไปแล้ว ทุนของเรา ห้าพัน บาทนะครับ ได้กำไรมา หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ หาที่ไหนไม่ได้นะครับนะ ง่ายๆนะครับ ยังไม่ถึง ห้า นาที สิบ นาทีนะครับ ได้กำไรมาแล้ว หนึ่งหมื่น บาท ไปที่สูงต่อนะครับ อัดไปเลยนะครับนะ ขออัดไปเลยนะครับ ถ้าเปิดนี้บวกเราก็เลิกเลยนะครับนะ เราวางเป้าหมายของเรา โอเคนะครับ เห็นไหมสูตรเข้ารัวๆเลยนะครับ แพ้เปิดเดียวเองนะครับ มาลุ้นกันครับนะ สูตรตัวนี้นะครับ บอกไว้ตรงนี้เข้าแน่นอน เห็นไหมฮะ คูณสองด้วยนะครับนะ สี่พัน บาทเราคูณสองด้วยนะครับ เราคูณสองด้วยนะครับนะ เห็นไหมฮะ อ่า ง่ายๆนะครับ มาเท่าไหร่นะครับ เปิดนี้มาเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปเลยนะครับนะ กำไรอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาท ทุน ห้าพัน บาท กำไรอยู่ที่ สองหมื่น บาทแล้วนะครับ วันนี้นะครับ กำไรผมอยู่ที่ สองหมื่น บาทแล้วนะครับ อ่า ผมพอใจในการได้กำไรตัวนี้แล้วนะครับ เห็นไหมสูตรเข้ารัวๆนะครับ อ่า สูตรเข้าห้าแพ้หนึ่งนะครับ ใครอยากได้สูตรตัวนี้ก็ แอดไลน์ผมมานะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะครับ เดี๋ยวให้สูตรตัวนี้ไปใช้เลยนะครับ สวัสดีนะครับ